สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อลูกเกดเรียนรู้อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะมาฟังสินค้าดีๆในวันนี้นะคะ ก็มารู้จักกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อน้องๆใหม่ๆยังไม่รู้จักพี่นะคะ ค่ะก็พี่เกดนะคะ เคยทำงานประจำมาก่อนนะคะ เมื่อก่อนก็เปลี่ยนงานมาหลายงานมากเป็นลูกจ้างนะคะ ก็ active ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ได้มาแต่งงานกับสามีคนมาเลเซียนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานประจำอีกค่ะ เป็นแม่บ้านนะคะ ช่วยสามีทำเกี่ยวกับธุรกิจสารเคมีอุตสาหกรรมนะคะ ก็ดูแลลูกแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็มาเจอกับธุรกิจ แอมเวย์ นะคะด้วยการแนะนำของ upline ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ Artistry ค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะทำให้เกดเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ผิวหน้าคือทุกอย่างดีขึ้นมากมายเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ประทับใจมากๆก็เลยต้องใช้ผลิตภัณฑ์ แอมเวย์ ตัวอื่นๆเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่น Nutrilite ค่ะ ซึ่งทำให้ครอบครัวเราสุขภาพดีทั้งภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะคะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งได้เงินคืนก็เลยมาศึกษาธุรกิจนะคะ จนเข้าใจแผนธุรกิจว่าสามารถตอบโจทย์รายได้ให้เราได้นะคะ แล้วก็ถ้าสำเร็จมากพอเราก็จะใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์เหมือน upline ของเรานะคะตัดสินใจทำเป็นธุรกิจสุดท้ายในชีวิตเลยนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ แล้วได้ใช้ชีวิตทุกมิติเหมือนที่แผนการตลาดให้ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์สไลด์แล้วกันนะคะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะ จะ launch มาเดือนกันยานี้นะคะ ก็คือต้นเดือนกันยานี้นั่นเองนะคะ ก็คือตัว Artistry Skin Nutrition with ซี เอช เอ Triple Daily Serum โอ้โห ชื่อยาวไหมคะ ชื่อยาวแล้วประสิทธิภาพก็ยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้แล้วเห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราเรียกสั้นๆว่า with ซี เอช เอ Triple กันแล้วกันนะคะ เหมาะมากเลยนะคะกับ สาวๆอย่างเราทุกคนเลยนะคะค่ะ Artistry with C H A Triple ของเรานะคะมอบผลลัพธ์แบบสามระดับให้เราเลยนะคะมากกว่าตัวแรกนะคะซึ่งจะมีการลดเลือนริ้วรอยล่องลึกนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ผิวชุ่มชื้นอิ่มฟูเหมือนการฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะและส่วนผสมสำคัญของเรานะคะก็จะมีวิตซีบริสุทธิ์ค่ะวิตามินซีบริสุทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลดเลือนริ้วรอยให้ผิวดูแลกระจ่างใสค่ะแล้วก็ เอส เอ สามโมเลกุลนะคะฟื้นฟูบำรุงผิวแห้งตึงและริ้วรอยตื้นที่มองเห็นได้ค่ะเปปไทด์เบรนนะลดเลือนริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยและป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่ค่ะโอ้โหแค่ฟังแค่นี้ก็น่าตื่นเต้นอยากใช้กันแล้วใช่ไหมคะอ่าเป็นเซรั่มที่ผสมสดนะคะซึ่งทำให้เราได้ความสดใหม่ขณะเปิดขวดแล้วใช้ทันทีเลยนะคะ ค่ะมันแตกต่างจากวิตซีตัวเดิมยังไงนะคะตัวเดิมนี่นะคะก็จะเป็นวิตซีเข้มข้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มี เอส เอ แค่สองโมเลกุลเท่านั้นนะคะส่วนสูตรใหม่ของเราคูณสองค่ะวิตซีเพิ่มขึ้นนะคะเข้มข้นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็ เอส เอ สามโมเลกุลค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นที่เพิ่มขึ้นอีกนะคะแล้วก็คูณ สองจุดสี่ พลังต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะโดยเมล็ดเชียสีขาวของเรานะคะจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์นั่นเองนะคะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ดูสุขภาพดีขึ้นได้แน่นอนนะคะ Clean Beauty ค่ะปลอดภัยต่อผิวและสิ่งแวดล้อมแน่นอนเลยนะคะเพราะนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะคิดค้นมาดีมากๆเลยกว่าจะได้วิตซีตัวนี้ขึ้นมานะคะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวิตามินซีบริสุทธิ์นะคะสกัดจากอะเชโรราเชอรี่จากฟาร์มนิวทริไลท์ของเรานั่นเองนะคะซึ่งทำให้ร่องรอยที่มีลึกจะตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพียงใช้ครั้งแรกเลยนะคะขวดแรกก็จะเห็นผลเลยนะคะเพิ่มความกระจ่างใสทำให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอค่ะแล้วก็ยังมีสาร antioxidant นะคะปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระในทุกๆวันด้วยนะคะ เอส เอ สามโมเลกุลนะคะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นความอิ่มฟูให้ผิวผิวของเรามากขึ้นนะคะ Micro เอช เอ นะคะก็เป็น เอส เอ โมเลกุลเล็กค่ะแทรกซึมลงไปภายใต้ผิวของเรานะคะช่วยเพิ่มสมดุลความชุ่มชื้นภายใต้ผิวเนี่ยทำให้ดูยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ Medium เอส เอ นะคะเป็นโมเลกุลกลางค่ะสามารถซึมสู่ผิวขั้นบนสุดแล้วก็ช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูนะคะเพื่อสุขภาพผิวที่ดูนุ่มและก็เด้งดึงนั่นเองนะคะค่ะ Macro เอช เอ นะคะเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะซึ่งอยู่ด้านบนสุดของผิวช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นและทำให้ริ้วรอยดูเรียบเนียนนั่นเองนะคะ อ่าฟังแบบนี้แล้วก็อยากใช้กันแล้วใช่ไหมคะอ่าและเปปไทด์ blend คืออะไรนะคะ ก็ผสานเปปไทด์ประสิทธิภาพสูงถึงสองชนิดนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์ตรงจุดที่เรามีปัญหาผิวนั่นเองค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องลึกนะคะ รอยน้ำหมาก รอยตีนกา หรือรอยย่นใต้ตานะคะ ได้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยค่อยๆจางลงนะคะ เรายิ่งใช้ไปตลอดหน้าเราก็จะดูเด็กลงเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ค่ะ และคูณ สองจุดสี่ พลังต้านอนุมูลอิสระก็จะมีวิตามินซีผสมกับโสมนั่นเองนะคะ และก็เมล็ดเชียขาวค่ะ จากฟาร์มออร์แกนิกของเรานะคะ เสริมปราการกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวได้ดีมากๆเลย ซึ่งจะทำให้ดูผิวสุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แค่มองหน้าก็มีออร่าแล้วนั่นเองค่ะ Artistic Clean Beauty นะคะ ก็จะมาจากการที่เราไม่ผสมสารอันตรายนั่นเองนะคะ ซึ่งได้ผ่านการทดลองจากคลินิกแพทย์ผิวหนังมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งไม่มีสารเหล่านี้นะคะ mineral oil พาราเบน พาทาเลตนะคะ สารกลุ่มซัลเฟต ไซคลิกซิลิโคนนะคะ สารเหล่านี้ก็จะมีในเครื่องสำอางทั่วไปที่ไม่ได้ผลิตจากออร์แกนิกนั่นเอง แต่ของเราไม่มีเลยนะคะ ค่ะ จะมีการทดสอบทางคลินิกนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจได้นะคะ ว่าจะไม่ทำให้เกิดการแพ้กับผิวที่แพ้ง่ายได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือการทดสอบนะคะ ของผู้ที่เป็นอาสาสมัครถึง สี่สิบเจ็ด คนนะคะ อายุอยู่ระหว่าง สามสิบถึงหกสิบห้า นะคะ โดยแพทย์ผิวหนังนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนใช้กับหลังใช้เพียง ห้า วันเห็นไหมคะ ริ้วรอยจะค่อยๆจางลงค่ะ เห็นไหมคะ และนี่ก็เหมือนกันนะคะ รอยตีนกาค่ะ ค่อยๆหายไป โอ้โห สุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ นี่ก็ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าร่องน้ำหมากหรือร่องแก้มนั่นเองนะคะ หลังใช้ สิบสอง วันนะคะ ร่องก็จะตื้นขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผิวดูดีแล้วก็รูขุมขนก็กระชับด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือตรงหัวคิ้วนะคะ ใครที่มีรอยย่นบนหัวคิ้วก็จะดีขึ้นภายใน สิบสอง วันนะคะ ตรงนี้ก็คือระหว่างคิ้ว คนที่ชอบขมวดคิ้ว หน้านิ้วคิ้วขมวดแบบความเครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้รอยตรงนี้นะคะ เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เราทดลองใช้แค่ ห้า วันของ วี ซี เอช เอ ตัวใหม่ของเรานะคะ ก็จะทำให้รอยย่นเหล่านี้ดูจางลงแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะอ่า แล้วก็แก้มนะคะ ใครที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ ตรงแก้มแถวนี้ก็จะมีสิ่งที่มาอุดตันนะคะ อนุมูลอิสระหรือฝุ่นอะไรพวกนี้นะคะ ทำให้รูขุมขนเราเนี่ยกว้างนะคะ แล้วก็เกิดสิวขึ้นได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือผลจากการทดลองใช้ค่ะ หลังจากใช้ ห้าสิบสี่ วันนะคะ ผิวกระชับเต่งตึง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยหายไปเลยเห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่พิสูจน์มาแล้วของการใช้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยค่ะ และหลังใช้ ห้า วันนะคะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผิวจะดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ หลังใช้ หนึ่ง เดือนนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ริ้วรอยที่มองเห็นได้ชัดก็จะลดเลือนลงทันทีเลยนะคะค่ะ จากการทดสอบนะคะของผู้หญิงอายุ สิบแปดถึงหกสิบห้า ปีค่ะ ตามเปอร์เซ็นต์เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกถึงความมั่นใจมากๆว่าเราเนี่ยไม่ได้แค่ผลิตมาแล้วขายเลยนะคะ แต่เราผลิตมาด้วยการทดสอบนะคะ มีอาสาสมัครแล้วก็วิจัยพัฒนานะคะ มาครบกระบวนการเลยนะคะ ทำให้เรามั่นใจมากๆเลยนะคะว่า วิซี เอช เอ ของเราเนี่ยใช้ได้ผลจริงๆค่ะ และแนะนำเลยนะคะ ใช้ วิซี เอช เอ เนี่ยพร้อมกับคอลลาเจนของเรานะคะ คอลลาเจนและเซรั่มเนี่ยผสมสดที่ทั้งทาแล้วก็ทานนะคะ ทำให้ผิวอะกระจ่างใสฟื้นฟูได้เร็วมากๆเลยนะคะ เป็นเทคนิคค่ะ เป็นสูตรพิเศษของ นิวทริไลท์ นะคะ และราคาก็แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทในราคาสมาชิกนะคะ หารดูนะคะตกวันละไม่กี่บาทเองนะคะ ทำให้เราอายุอ่อนลงถึงหลายปีนะคะ ก็คุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับราคาขายปลีกก็แค่ สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ แนะนำนะคะ ให้ใช้พร้อมกับทานคอลลาเจนของเราค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนของเรานี่นะคะ เป็นคอลลาเจน complex ค่ะ ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นกระจ่างใสและลดเลือนเม็ดสีผิวส่วนเกินภายใต้ผิวของเราด้วยนะคะ ซึ่งผลิตมาจากเปปไทด์จากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเลและสารสกัดจากดอกเก๊กฮวยนั่นเองนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ คือการเสริมฤทธิ์กันนะคะ ของคอลลาเจน complex กับการใช้วิตซี เอช เอ นั่นเองนะคะ ค่ะ จะทำให้เกิดการกระตุ้นนะคะ ความสามารถในการปกป้องผิวจากธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็คอลลาเจนจะช่วยกระตุ้นและสร้างเซลล์นะคะ เส้นใยคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรา แล้วก็เพิ่มอิลาสตินนะคะ ไฟโบรนิกตินนะคะ แล้วก็สร้างกรดไฮยาลูโรนิกด้วยค่ะ แล้วก็ยังเกิดการฟื้นฟูนะคะ เปปไทด์จากถั่วเหลืองเนี่ยก็ลดความเสียหายของผิว แล้วก็ช่วยสนับสนุนซ่อมแซมเซลล์ของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วปกป้องด้วยดอกเก๊กฮวยของเรานะคะ ให้ผิวสว่างและกระจ่างใสขึ้นปกป้องรังสี ยู วี จากภายในค่ะ แล้วก็ส่งเสริมการต้านอนุมูลอิสระนะคะ โห คุ้มค่าแน่นอนกับผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถตอบโจทย์ความงามของเรา แล้วก็ตอบโจทย์การตลาดของเราได้แน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์แดนอาร์ทิสตี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ